สวัสดีตอนเช้าๆของวันอาทิตย์จ้าทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ เป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้กันเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะกลับออลบานีกัน เดี๋ยววันนี้เรามีอีก plan หนึ่ง เราจะไปเที่ยว farmer market กันตรงที่หลัง museum กันนะคะ คลิปนี้รับรองว่าสวยแล้วก็สนุกนะคะ เพราะว่าเราจะไปแวะที่เซ็นทรัลพาร์คอีกรอบนึง จะแวะไปดูดอก cherry blossom อีกรอบหนึ่งนะคะ รับรองว่าสวยกว่าเมื่อวานค่ะทุกคน เพราะว่าดอกไม้พอมันผ่านไปอีกวันหนึ่งช่วงนี้มันเข้าสปริงด้วยเนาะ วันนี้เป็นวันแรกของสปริงด้วย มันจะสวยแตกต่างแล้วก็บานแตกต่างจากเมื่อวานเยอะมาก อย่าพลาดชมกันนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือ Farmer Market ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาได้เริ่มเปิดขายกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าสปริงแล้วค่ะ และตลาดสดแห่งนี้นะคะ ก็ได้ตั้งอยู่ด้านหลังของ museum ค่ะ ซึ่ง museum แห่งนี้มีชื่อว่า American Museum of Natural History และขวัญเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะรู้จัก museum แห่งนี้นะคะ เพราะว่า museum แห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ตลาดสดแห่งนี้นะคะทุกคน เขาได้เปิดขายทุกวันอาทิตย์แล้วนะคะตอนนี้ และก็ได้เปิดขายตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราย้อนมาดูด้านหลังของ museum กันนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าสวยงามอลังการขนาดไหนค่ะ ขวัญเห็นครั้งแรกขวัญยังตะลึงเลยจ้า
ตรงนี้จะเป็นด้านหลังของ museum นะทุกคนสวยมาก นี่ขนาดด้านหลังนะเป็นตึกแบบสวยงามมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางด้านหน้าของ museum ด้วยเนาะ เพราะว่าตรงตลาดตรงนี้มันก็จะเป็น อยู่ด้านหลังของ museum นะคะทุกคนเห็นไหมสวยนะตึกด้านหลังอะสวยมาก สวยเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินอ้อมเข้ามาด้านหลังนิดนิดนึงนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นด้านหลังเนาะ เราสามารถเดินเข้ามาดูตรงนี้ได้ นิดนึงเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างๆตลาดนะคะ นี่ค่ะสวยมากตึกนี้สวยมาก museum นี่นะขวัญเคยมาเที่ยวครั้งหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนมาอเมริกาใหม่ๆเนาะ จำไม่ได้แล้วอะ่ะ จนมาเจอตอนนี้ถึงเพิ่ง รู้ว่ามันอยู่ถนนเส้นนี้นี่เองจ้ะทุกคน นี่แล้วก็จะเดินวนออกไปตรง ตลาดสดเนาะหรือ farmer market นะคะ น่ามาเที่ยวมากทุกคน เนี่ยเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาอีก เพราะว่าวันอาทิตย์เขาจะมี farmer market อยู่ตรงด้านหลัง museum นะคะ แล้วก็มีผักสดมีของกินอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงด้านหลังนี้ตอนนี้ช่วงเช้าอยู่นะคะ คนก็เริ่มทยอยมาแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ9โมงเช้าเนาะยังเช้าอยู่ คนก็เริ่มทยอยเข้ามากัน เดี๋ยวสายๆก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าโซนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะ มากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันมี museum แล้วก็มีเซ็นทรัลพาร์คอยู่แถวนี้ค่ะ Are you gonna buy wine?
I don't want to carry it.
Hmm?
I don't want to carry it.
Is that from the farm?
Yes.
ตอนนี้บ๊อบได้นมมาหนึ่งขวด <laughs>
So this milk is not homogenized.
Oh wow.
Means that the cream and the milk separate if you don't shake it up.
Is that อร่อย right?
Yeah, you want to try?
Yeah, I want to try some. นี่นมจากฟาร์มนะ เดี๋ยวเราจะทดลองดื่มดูเนาะ นมสดๆนะคะ อร่อย <laughs> โซนนี้ทั้งโซนก็จะเป็นด้านหน้าของ museum หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินทะลุไปที่เซ็นทรัลพาร์คค่ะ อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปตรงเซ็นทรัลพาร์คตรงด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่สวนกันเนาะทุกคน เพราะว่าซื้อขนมกับนมมา เดี๋ยวจะไปนั่งผิงแดดกันในสวนเนาะไปนั่งกินกันในสวน ตรงด้านหลังที่ขวัญเดินลงมาตรงนั้นก็คือเดินลงมาจากตลาดสดนะคะ แล้วก็เดินทะลุเข้ามาที่เซ็นทรัลพาร์คค่ะ สวนร่มรื่นมากตอนเช้านี้ทุกคน เนี่ยแดดกำลังออกอ่อนๆเลย น่ามาเดินมากๆเลยทุกคน ถ้าใครได้มาเที่ยวในนิวยอร์กนะ อย่าพลาดเชียวละหน้าร้อนนี้ แล้วก็ช่วงต้นเดือนหน้านี่เนาะดอก cherry blossom ก็จะบานกันเต็มที่แล้วค่ะ เรากะว่าจะมากันอีกรอบนึงนะคะ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือสวนนี้นะ คล้ายๆเหมือนสวนลุมบ้านเราเนาะทุกคน มันจะกว้างมากเนื้อที่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าเอเคอร์เนาะ 2,000 กว่าไร่อะถ้าคิดเป็นไร่นะทุกคนนะ อุ้ยหมาตัวใหญ่มากอะ Is that dog, Bob? หมามันวิ่งไล่จับนก อุ้ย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 ดูดูเฮ้ยบ๊อบ <laughs> บ๊อบ <laughs> อากาศตอนเช้าๆที่สวนลุมในนิวยอร์กซิตี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าห้องน้ำกันจ้ะทุกคน มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เนาะเขามีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะทุกคนนะไม่ต้องห่วงเรื่องปวดชงปวดฉี่นะ เนี่ยห้องน้ำก็สวยงาม ขนาดห้องน้ำยังสวยเลยนะทุกคน อุ้ยดอกนั้นบานนั่นนะเนี่ย ดอกไม้เริ่มบานแล้ว เห็นไหมสีสวยน่ารักเชียว บรรยากาศที่สวนของเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้อากาศจะเย็นนิดๆเนาะ น่าจะอยู่ที่ประมาณตอนเช้านี่เนาะ น่าจะประมาณ 50 กว่าดีกรีเนาะ มีลมหน่อยๆ แต่ว่าพอแดดออกมาสายๆ ก็เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาแวะกันที่สวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับออบานีค่ะ ตรงนี้จะมีจุดให้เรายืนชมวิวตรงนี้เนาะ มันจะเป็นสระน้ำใหญ่แล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันค่ะ One way อุ้ยสะพานสวยอะ สะพานนี้สวยมาก นี่แล้วเราก็เดินเลาะไปข้ามสะพานตรงนี้นะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหมมีสระน้ำใหญ่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ แล้วก็มีน้ำพุอยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน สวยนะสะพานนี้สวยมากทุกคน เฮ้ย What do you think? สวยเนาะ this bridge งามงามงามไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันค่ะ Come walk Go inside. เนี่ยตรงนี้จะสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม คนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายรอบๆสระกันเนาะ เนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นก็จะมีน้ำตกสวยมาก เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหม สวยจริงๆ นี่เดี๋ยวเราจะยืนดูตรงนี้เห็นไหมมีเป็ดมาเล่นน้ำเต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินผ่านขากลับไปอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะ ดอก cherry blossom ก็กำลังเริ่มบานกันแล้วค่ะ เนี่ยตรงนี้จุดนี้ประมาณ 4-5 ต้นนะทุกคนดอกไม้ เริ่มบานกันแล้วเห็นไหม แต่ถ้าจะให้กำลังดีนะทุกคนนะ น่าจะเป็นช่วง ประมาณต้นเดือนหน้าเนาะต้นเดือนเมษานี่ก็ทั้งสวนก็จะบานไปด้วยดอกไม้ทั้งหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็สวยมากทุกคน เห็นไหมดอกบานเต็มต้นเลยค่ะตอนนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมสวยมาก บานสะพรั่งเลยค่ะตอนนี้ สวยมากทุกคนตรงจุดนี้ วันนี้ขวัญจะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู แล้วขวัญจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บายจ้า บาย